สวัสดีค่ะ episode นี้แอดวานมาต่อนะคะ ตอนที่ สามสิบเจ็ด แล้วของซีรีส์เรื่องราชันเทพบรรพกาลนะคะ God of Lost Fantasy ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ แอดวานขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เอาไว้คอยติดตามนะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันไปนะคะ แอดวานก็จะเล่าซีรีส์ไปเรื่อยๆค่ะ ก็มีความสุขนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านที่ได้ฟังก็จะมีความสุขนะคะ แต่วิธีการที่จะฟังให้ได้อรรถรสที่สุดเนี่ย น่าจะได้เคยชมมาบ้างแล้ว ถึงจะจำหน้าของตัวละครได้บ้างนะคะ ไม่อย่างนั้นก็คือชื่อของตัวละครเนี่ย มันไม่ใช่ชื่อคนไทยไง ไม่ใช่สมพงษ์สมปองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะจำยากนิดหนึ่งเนาะ เอาละค่ะ ตอนที่ สามสิบเจ็ด นะคะ ราชันเทพบรรพกาลค่ะ ก็ใจความสำคัญก็คือมาต่อตอนที่แล้วคือไปชิงนะคะ หรือว่าชิงเอ๋อของเราเนี่ยเจ็บปวดค่ะ ก็คือพอคิดถึงฉินเหวินเทียนเนี่ย มันก็อารมณ์ไปกระตุ้นพิษนะคะ ก็ทำให้ไปชิงรู้สึกเจ็บปวดค่ะ เพราะว่าพิษกำเริบ ก็เดินพลังนะคะ แล้วก็นั่งสมาธิเพื่อที่จะเข้าสู่มิติแห่งวิญญาณดวงดาวค่ะ นางก็สู้นะคะ นี่ไปชิงก็พยายามสื่อสารกับพลังดวงดาวนะคะ เพื่อจะรักษาความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น แต่แล้วนางก็สลบไปค่ะ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่อาจารย์หญิงของไปชิงนะคะ เห็นสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นบนท้องฟ้าเหนือบริเวณที่พักของไปชิงค่ะ ก็จึงรีบวิ่งไปดูไปชิงนะคะ จากนั้นภาพตัดมาที่ม่อชิงเฉิงนางเอกของเราค่ะ กลับมาที่บ้านตระกูลม่อ เพื่อจะมาหาบันทึกเรื่องราวของฮ่องเต้ฉีนะคะ แล้วก็โฟนิกหวงท่านแม่ของนาง และในที่สุดเนี่ยม่อชิงเฉิงก็ค้นพบค่ะ หนังสือที่เขียนโดยท่านปู่นะคะ ท่านปู่ชื่อว่าม่อเหลียว และท่านพ่อนะคะ พ่อชื่อว่าม่อเทียนหลินค่ะ ก็จดบันทึกเรื่องราวของนางไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่งงใช่ไหมคะ คือนางเรียกคนหนึ่งนะคะ ว่าเป็นท่านพ่อคือม่อเทียนหลินเนี่ย ก็คือเป็นพ่อบุญธรรมนะคะ แต่นางไม่รู้ เพราะว่าเลี้ยงมาตั้งแต่นางยังแบบยังเป็นวิญญาณอยู่เลยนะคะ ส่วนพ่อที่แท้จริงอ่ะคือฮ่องเต้ฉี ฮ่องเต้รัตติกาล ก็คือเขาคิดว่า ภรรยาของเขาตายพร้อมกับลูกนะคะ เพราะฉะนั้นเขาถึงไม่ได้เลี้ยงมานะคะ เพราะฉะนั้นนางเอกของเราม่อชิงเฉิงมีท่านพ่อสองคนนะคะ คือพ่อที่แท้จริงคือฮ่องเต้ฉี ซึ่งไม่ได้เลี้ยงมา แล้วก็พ่อบุญธรรมอีกคนหนึ่ง แต่ว่าคิดมาตลอดว่าเป็นพ่อที่แท้จริงนะคะ ก็คือม่อเทียนหลินค่ะ ก็คือตอนนี้นะคะก็มาค้นหาประวัติละของฮ่องเต้ฉีว่าเป็นอย่างไรนะคะ ก็มาเจอบันทึกของท่านปู่ม่อเหลียวกับท่านพ่อม่อเทียนหลินค่ะ ก็จดบันทึกเรื่องราวของนางไว้นะคะ ข้อความในบันทึกเขียนไว้ว่า ที่เมืองกระบี่ ตอนนั้นฮ่องเต้ฮ่องเต้ชางและโฟนิกหวง ต่างก็เสียชีวิตทั้งคู่ที่เมืองกระบี่ โชคดีที่ตอนนั้นในครรภ์ของโฟนิกหวง ทารกยังได้มีรูปร่างขึ้นมา แต่มีวิญญาณเด็กน้อยในนั้น ท้องของโฟนิกซ์หวง เลือดไม่หืดแห้งไป วิญญาณของทารกยังคงอยู่ ตระกูลม่อได้รับคำสั่งจากวังหลวงเมื่อห้าร้อยปีก่อน ให้คุ้มครองสุสานของโฟนิกหวง และลูกของนาง ร่วมกับต้นมงกุฎฉีเป่า และฮ่องเต้แคว้นต้าอี้ทุกรุ่น ช่วยกันคุ้มครองลูกหลานของโฟนิกซ์หวง ลูกของโฟนิกหวงไม่ตื่นมาเลยเป็นเวลาสิบปี ตอนนั้นความแข็งแรงและความวิเศษของต้นมงกุฎฉีเป่าไม่แข็งแรงพอที่จะปลุกเด็กหญิงขึ้นมา ส่วนทางด้านฮ่องเต้ฉีหลังจากสูญเสียโฟนิกซ์หวงไป เขาเสียสติและไปตั้งเผ่ารัตติกาลขึ้นมา ต่อมาอีกห้าร้อยปี ทายาทของโฟนิกหวงในที่สุดก็ลืมตาตื่น ชื่อม่อชิงเฉิง พวกเราทุกคนหวังไว้อย่างเต็มเปี่ยมว่านางจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเสียสละชีวิต เพื่อผนึกดาบปีศาจดึกดำบรรพ์ ม่อชิงเฉิงนะคะ ได้อ่านข้อความในบันทึกแล้วก็ร้องไห้ไปด้วยค่ะ ก็อ่านต่อนะคะ ข้า ข้าก็คือท่านปู่ม่อเหลียวนะคะ เป็นคนเขียน ข้าจะผนึกดาบปีศาจดึกดำบรรพ์เพื่อให้เมืองกระบี่สงบไว้แทนม่อชิงเฉิง ม่อชิงเฉิงเป็นเด็กที่มีความสดใส สวย ฉลาด น่ารักมากๆ เป็นที่รักของเราทุกคน ข้าหวังว่านางจะมีชีวิตที่สงบสุข ตอนนี้ร่างของฉินเหวินเทียนมีหินวิญญาณดวงดาวของฮ่องเต้ซางอยู่ เขาอาจจะช่วยชิงเฉิงได้ ข้า ม่อเทียนหลิน จะใช้ชีวิตของข้าเพื่อชะลอเวลาให้พวกเขาได้มีเวลาเตรียมตัว จากนั้นก็จบบันทึกแล้วค่ะ จบที่ประโยคนี้นะคะ ก็ม่อชิงเฉิงอ่านจบก็เสียใจค่ะ ที่ทุกคนในตระกูลม่อเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องนางนะคะอืม ก็คือจะหมดตระกูลแล้วอะนะคะ นี้ก็ฉากก็ตัดมาที่ไปชิงค่ะ ก็ไปชิงฟื้นขึ้นมานะคะ นี้อาจารย์หญิงก็อยู่ข้างๆก็พูดขึ้นว่า เจ้าเข้าไปสื่อสารกับวิญญาณดวงดาวมา แล้วก็เลือกวิญญาณดวงดาวชั้นที่สี่มาในเข้าตัว วิญญาณดวงดาวชั้นสี่เนี่ยเป็นสาย เป็นสาย dark นะคะ เป็นสายมาร ข้าไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเจ้าถึงเลือกวิญญาณดวงดาวนี้มานี่ไปชิงก็พูดขึ้นว่า ในใจข้ามีแต่จำเรื่องที่ท่านพ่อและพี่สาวข้าทำร้ายฉินเหวินเทียน จิตใจข้าเต็มไปด้วยพลังลบ ดังนั้นข้าจึงต้องการที่จะเลือกวิญญาณดวงดาวชั้นสี่มา ก็คือนี่คือเหตุผลที่ ที่ทำไมหนูไปชิงติดต่อกับ วิญญาณดวงดาวของฝ่ายมารนะคะ ต่อมาค่ะภาพตัดมาที่โอเฉินค่ะ โอเฉินก็โกงนะคะ โอเฉินเนี่ยก็แอบมาหาอาจารย์เจียงค่ะ อาจารย์เจียงเจิ้น แล้วก็บอกอาจารย์เจียงว่าเขาอ่ะก็ เก็บของของอาจารย์เจียงได้ก็คือป้ายหยกที่คนชุดดำนั้นทำล่วงไว้นะคะ แต่โอเฉินซึ่งเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เจียงเก็บได้ก็เลยเอาป้ายหยกมาคืน อาจารย์เจียงก็ถามโอเฉินว่าเจ้าไปได้มันมาจากที่ใด โอเฉินก็บอกข้าเก็บได้มาที่บริเวณที่พักของฉินเหวินเทียนนี่ฉินเหวินเทียนคงจะวางแผนเอาไว้ใส่ร้ายท่านแน่ๆนี่ค่ะศิษย์ก็คิดไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ อาจารย์เจียงบอกให้โอเฉินไปรายงานเรื่องนี้กับเย่อูชวี และให้ถามเย่อูชวีว่าแผนต่อไปจะให้ทำอะไรก็คือโกงนะคะ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ม่อชิงเฉิงนางเอกของเราค่ะ ก็เข้ามาในสุสานของท่านแม่นะคะ คือสุสานของโฟนิกซ์หวง ก็คือต้องเข้ามาทางรูปภาพนะคะ หายแวบหายตัวเข้าไป นี้ม่อชิงเฉิงก็มองเข้าไปในโรงของแม่ค่ะ แม่ก็ยังสวยมากนะคะ นอนนิ่งเลยค่ะ แล้วก็ร้องไห้นะคะ ก็คือมองท่านแม่แล้วก็ร้องไห้ ท่านแม่นอนแบบสวยๆมากเลยนะคะ นี่เจ้าทุเรศน้อยค่ะ ก็บินมาค่ะ ก็เห็นม่อชิงเฉิงเศร้ามาก ก็จึงตัดสินใจไปตามฉินเหวินเทียนนะคะ จะให้มาปลอบใจ ม่อชิงเฉิงนั่นเอง ตัดกลับมาที่ทางด้านตัวโกงค่ะ โอเฉินนะคะ ก็ไปรายงานเรื่องที่เกิดขึ้นในจิวฮวาเหมินให้กับเย่อูชวีรู้ค่ะ แล้วก็ถามถึงแผนต่อไปนะคะ ตามที่อาจารย์เจียงให้มาถาม เย่อูชวีพูดขึ้นว่าข้าไม่จำเป็นต้องทำอะไร ตอนนี้คนในจิวฮวาเหมินนะต่างก็สงสัยอาจารย์เจียงเจิ้น นั่นก็เป็นการดี ข้าเชื่อว่าตัวเจียงเจิ้นเองคงเตรียมรับมือกับเรื่องนี้ไว้แล้วเขารับมือได้ ก็คือเย่อูชวีนะคะ ตัวโกงก็จะตัดหางปล่อยวัดเจียงเจิ้น ซึ่งก็เป็นตัวโกงเหมือนกันนะคะ ตัวโกงตัดหางปล่อยวัดตัวโกงแล้วค่ะ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่จิวฮวาเหมินนะคะ ก็แผนล่อให้เจียงเจิ้นติดกับของอีอูเว่ยประสบความสำเร็จค่ะอาจารย์เฉียนโฉนะคะ ที่ปลอมตัวเป็นคนชุดดำล่อให้เจียงเจิ้นออกมาค่ะ นี่เจียงเจิ้นก็นึกว่าเฉียนโฉเป็นคนที่เย่อู่ชวีส่งมานะคะ ก็จึงหลุดนะคะ หลุดแล้วก็หลงพูดไปว่าแผนต่อไปจะให้ทำอย่างไรต่อนะคะ โอ้ความลับเลยเปิดเลยค่ะ อาจารย์เฉียนโฉนะคะ ก็เปิดผ้าคลุมหน้าออกนะคะ แล้วก็เหล่าบรรดานักล่ารัตติการของอาจารย์เหลินก็ ล้อมเจียงเจิ้นไว้นะคะ รอบๆเลย เจียงเจิ้นถูกจับกุมมาที่หอพิพากษาตามกฎของจิวฮวาเหมินค่ะ เหลินเซียนซิงนะคะ ก็พูดขึ้นว่าผิดหวังมากที่ลูกศิษย์นะคะ ลูกศิษย์ก็คืออาจารย์เจียงเจิ้นเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของเหลินเซียนซิงอีกทีหนึ่ง ก็บอกว่าโอ้เสียใจจังเลยเนี่ย หลงแก่ลาภยศสรรเสริญและอำนาจไปร่วมมือกับพวกขุนนาง ผิดกฎของจิวฮวาเหมินที่จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองก่อนที่เจียงเจิ้นจะได้พูดอะไรออกมานะคะ ก็ปรากฏว่าเจียงเจิ้นถูกอาวุธลับค่ะ เป็นมีดสั้นนะคะ แบบบินมาแล้วก็ลอยแทงหลังตายซะก่อนนะคะนี่อาจารย์เฉียนโฉแล้วก็ฉินเหวินเทียนค่ะ ก็รีบตามคนร้ายไปนะคะ แต่ว่าคนร้ายก็หนีไปได้ด้วยความช่วยเหลือของปีศาจหมาป่าผีค่ะ นี่ภาพตัดมาค่ะ เจ้าทุเรศน้อยนะคะ ก็บินมาละ บินมาพบกับฉินเหวินเทียนนะคะ ก็รีบบอกฉินเหวินเทียนให้ไปดูม่อชิงเฉิงหน่อย ฉินเหวินเทียนก็รีบไปเลยค่ะ รีบไปหาม่อชิงเฉิงนะคะ ที่สุสานของโฟนิกซ์หวง นี่ก็พบกับม่อชิงเฉิงค่ะ ฟุบหน้ากับเข่าตัวเองอยู่นะคะ ก็คือเศร้ามาก เศร้าอยู่กับโชคชะตาของตัวเองที่ทำให้ทุกคนในตระกูลม่อแบบแบบต้องเสียสละชีวิตนะคะ เพื่อเพื่อที่จะปกป้องม่อชิงเฉิงไว้ นี่ฉินเหวินเทียนก็เรียกค่ะ เรียกม่อชิงเฉิงนะคะ ม่อชิงเฉิงก็เงยหน้าขึ้นมา แล้วก็เล่าเรื่องราวชีวิตของตนให้กับฉินเหวินเทียนรับรู้ค่ะ และพูดขึ้นว่าเรื่องของเราสองคนคงเป็นไปไม่ได้แล้ว ฉินเหวินเทียนก็บอกอย่าคิดมาก ข้าจะพาเจ้าออกไปจากที่นี่ก่อนแต่ยังไม่ทันที่ทั้งสองคนจะออกไปจากสุสานนะคะ ฮ่องเต้รัตติกาลหรือว่าฮ่องเต้ฉีอ่ะก็ปรากฏตัวขึ้นค่ะ แล้วก็ต้องการจะฆ่าฉินเหวินเทียนนะคะ นี่ม่อชิงเฉิงลูกสาวนะคะ ก็เตือนเตือนฮ่องเต้รัตติกาลว่าอย่าฆ่าคนต่อหน้าหวง คืออย่าอย่าฆ่าคนต่อหน้าแม่ของนางนะคะ นี่ฮ่องเต้รัตติกาลก็จึงไม่ฆ่าฉินเหวินเทียนค่ะ ก็เปลี่ยนมานะคะ ต้องการจะเอาร่างของโฟนิกหวงนะคะ เอาร่างของภรรยาตัวเองไป แต่ม่อชิงเฉิงก็บอกกับฮ่องเต้รัตติกาลว่า ไอ้โลงศพพิเศษนะคะ โลงศพไอ้เฉวียนปิง โลงศพฉวนปิงเนี่ยจะเคลื่อนย้ายไม่ได้ หากขยับแม้แต่น้อยร่างของท่านแม่จะกลายเป็นผงธุลีสลายไปทันที ฮ่องเต้รัตติกาลก็ก็กลัวค่ะ กลัวว่าร่างร่างของภรรยาสุดที่รักจะหายไปนะคะ ก็เลยไม่กล้าเคลื่อนย้ายโลง ดังนั้นเนี่ยฮ่องเต้รัตติกาลก็จึงบังคับให้ม่อชิงเฉิงไปกับตนค่ะ เพื่อแลกกับชีวิตของฉินเหวินเทียนนะคะ ต่อมาค่ะ ภาพก็ตัดไปที่อาจารย์เหลินนะคะ อาจารย์เหลินเซียนซิงก็สั่งให้ม่อซางค่ะ เพิ่มกำลังรักษาความปลอดภัยในจิวฮวาเหมินนะคะ ให้เข้มข้นขึ้น นี่อาจารย์เหลินนะคะ ก็สั่งให้นักล่ารัตติการทุกคนเนี่ยหยุดภารกิจอื่นๆทุกอย่าง ให้เตรียมความพร้อมนะคะ พร้อมรบอยู่ที่จิวฮวาเหมินค่ะ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่เย่อู่ชวีนะคะ ตัวโกงค่ะต้องการให้ฮ่องเต้รัตติกาเนี่ยอนุญาตให้เหล่าปีศาจหมาป่าไปช่วยเขานะคะ บุกจิ้วฮวาเหมิน ฮ่องเต้รัตติการเห็นด้วยค่ะ ก็สั่งให้เหล่าสนุน ให้เหล่าสมุนนะคะ ไปช่วยเย่อู่ชวีไปไปช่วยกัน เอาละค่ะ ก็ม่อชิงเฉิงตอนนี้ก็ต้องมาอยู่ที่วังรัตติกาลแล้วนะคะ เพราะถ้าไม่มาก็คือ ฮ่องเต้รัตติกาลก็จะฆ่าฉินเหวินเทียนค่ะ เพราะฉะนั้นนางก็มาค่ะ แต่พอมาอยู่ที่นี่แล้วก็ซึมนะคะ แล้วก็คิดคิดถึงท่านปู่กับท่านพ่อของนางมากค่ะ ที่เสียสละชีวิตเพื่อช่วยปกป้องนางนะคะ ก็นางก็เศร้ามากๆนะคะ ฮ่องเต้รัตติกาลก็เข้ามาหาม่อชิงเฉิงค่ะ แล้วก็อยากจะพูดคุยด้วยนะคะ แต่ว่าม่อชิงเฉิงก็ไม่ยอมคุยด้วยค่ะ พร้อมทั้งหันหน้าหนีไปทางอื่นนะคะ ก็คือประมาณว่าหน้าก็ไม่อยากจะมองนะคะ ฮ่องเต้รัตติกาลก็จึงต้องเดินออกไปจากห้องของม่อชิงเฉิง จากนั้นค่ะ นั่วหลาน นั่วหลานคนรับใช้คนสนิทของม่อชิงเฉิงนะคะ ก็เดินทางมาที่จิวฮวาเหมินนะคะ เพื่อมามาหาม่อชิงเฉิงค่ะ เพราะว่าตอนนี้ที่ตระกูลม่อไม่มีใครอยู่เลยนะคะ มีแต่คนใช้อยู่แล้ว เพราะว่าส่วนใหญ่ตายหมดแล้วนะคะ ก็เป็นห่วงค่ะ เป็นห่วงคุณหนูนะคะ แต่ม่อชิงเฉิงก็ไม่อยู่ที่นั่นนะคะ แล้วก็นั่วหลานก็ไม่สามารถจะอยู่ที่จิวฮวาเหมินได้ เพราะนางก็ไม่ได้มีพลังญาณนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นผู้ฝึกตน ไม่ได้ฝึกวิชาอะไรเลย เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่จิวฮวาเหมินไม่ได้ อาจารย์ม่อซางก็จึงให้เงินนะคะ ให้เงินทองกับ นั่วหลานไปนะคะ ก้อนหนึ่ง นั่วหลานเศร้ามากค่ะ แล้วก็เดินออกจากจิวฮวาเหมินไปแบบซึมๆนะคะ คือแอดว่าจุดอ่อนของเรื่องเรื่องราชันเทพบรรพกาลที่เป็นเวอร์ชันละครเนี่ยจุดใหญ่เลยก็คือเขาตัดฉากนะคะ ตัดไปตัดมาแบบเป็นการเหมือนกับจะให้ดาราหน้าใหม่ๆเนี่ยค่ะมีมี airtime คือให้ผู้ชมได้ชมเขาทั่วถึงกันน่ะนะคะ แต่ว่ามันทำให้ มันทำให้เรื่องอ่ะดูงงๆค่ะ คือตัดไปทางนี้ทีตัดไปทางโน้นทีแทนที่จะแสดงในฉากนี้ให้จบไปเป็นฉากๆนะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อสังเกตของแอดค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวาน Sugar Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ